ดูดวงชาวราศีกรกฎ ยืนอยู่คนเดียวพ้นวันที่8กรกฎาคม โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับผม พบไพรีพินาศไว้นะครับติดตัวไว้พระผง นะครับไพรีพินาศ การแก้เรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์ครับผมทักไลน์มา sunny4289 โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตานี้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายสีไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง The Star แสงสว่าง The Star นำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปตกตำแหน่ง Empress ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้รู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงาบางช่วงชะตายืนอยู่คนเดียวมันเปล่ามันเปลี่ยวหัวใจ มันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม มันเหงาหัวใจเหลือเกินครับจะร้องเป็นเพลงแล้วเนี่ย ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายืนอยู่คนเดียวก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับผมตั้งใจทำมาหากินมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ให้วางแบบแผนประเพณีให้มองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The Hierophant บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพชรบาย อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยมเตียงด้วยบุญกุศลวาสนามีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงนี้ไม่เคยกลัวใคร นะผมดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับเด็กน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎ เมื่อกระแสพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจน ดุจดังคลื่นทะเลที่ค่อยๆซัดเข้าสู่ฝั่งนำพาทั้งโอกาสใหม่และความท้าทายที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม ด้านการงาน การเดินทางสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลจากความพยายามที่ผ่านมา ดุจนักเดินทางที่เดินผ่านป่าทึบมานานหลายเดือน และในที่สุดก็เริ่มเห็นแสงสว่างส่องทะลุใบไม้ เป็นสัญญาณของทางออกที่กำลังจะมาถึง สำหรับคุณที่ทำงานประจำอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับมอบหมายงานใหม่ที่มีความสำคัญมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานฝ่ายขาย อาจจะได้รับโอกาสในการดูแลลูกค้ารายใหญ่ ที่จะนำไปสู่คอมมิชชั่นที่สูงขึ้น หรือหากคุณทำงานในสำนักงาน อาจจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการพิเศษ ที่จะเป็นก้าวแรกของการเติบโตในสายงาน สำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการขยายธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสาขาใหม่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการเข้าไปในตลาดใหม่ที่ยังไม่เคยลองมาก่อน ความเสี่ยงที่คุณเก็บกดมันในใจในเดือนนี้ กลับกลายเป็นโอกาสทองที่ไม่ควรพลาดไปเลย อย่างไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิด หรือการตีความไปในทางที่ไม่ถูกต้อง คุณควรใช้ความอดทนและความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง สำหรับผู้ที่กำลังหางาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครงาน โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกและสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ที่โอกาสในการได้รับการตอบกลับจากนายจ้างจะสูงกว่าปกติ ด้านการเงิน กระแสเงินสดที่เริ่มหลั่งไหลเข้ามา หากเปรียบเทียบเงินในเดือนนี้กับสายน้ำคุณจะพบว่าสายน้ำเริ่มไหลเข้ามาจากหลายทิศทาง บางสายอาจจะเป็นลำธารเล็กๆ แต่บางสายกลับเป็นแม่น้ำใหญ่ที่นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของคุณ รายได้หลักจากการทำงานจะมีเสถียรภาพมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่น่าพอใจ สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูลและวางแผนการลงทุนระยะยาว แต่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง คุณควรให้ความสำคัญกับการลงทุนที่มีความมั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาว เช่น การลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง หรือการซื้อทองคำเป็นการสำรองไว้ สำหรับรายจ่าย คุณควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการซื้อของใช้ในบ้าน หรือการตกแต่งที่อยู่อาศัย แม้ว่าความต้องการจะมีมาก แต่การรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ จะทำให้คุณได้ของที่ต้องการในราคาที่ดีกว่า การประหยัดเงินในเดือนนี้จะเป็นไปได้ง่ายกว่าเดือนที่ผ่านมา เพราะคุณจะมีระเบียบวินัยในการจัดการเงินมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเริ่มใช้แอปพลิเคชันในการติดตามรายรับรายจ่าย หรือการตั้งเป้าหมายการออมเงินรายเดือนที่ชัดเจนมากขึ้น สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการปรับโครงสร้างหนี้ หรือการเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ย ความจริงใจและความตั้งใจในการชำระหนี้ของคุณ จะได้รับการตอบสนองในทางที่ดี ด้านความรัก บทเพลงแห่งหัวใจที่กำลังจะเริ่มต้น สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสด เดือนนี้เหมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเรื่องความรัก ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้และความน่าตื่นเต้น คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และความดึงดูดมากขึ้น ดุจแม่เหล็กที่ดึงดูดใจคนรอบข้างให้เข้ามาใกล้ โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมามากมาย โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน ที่คุณอาจจะได้พบกับคนพิเศษในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่น ในงานเลี้ยงของเพื่อน ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งในการเดินทางโดยสารขนส่งสาธารณะ คนที่คุณจะพบอาจจะเป็นคนที่มีความคิดและมุมมองที่คล้ายคลึงกับคุณ หรือตรงกันข้าง อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมาก แต่กลับทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์มากขึ้น การใช้เทคโนโลยีในการหาคู่ เช่น แอปพลิเคชันหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย จะได้ผลดีเป็นพิเศษในเดือนนี้ คุณควรใช้ภาพโปรไฟล์ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติ และรอยยิ้มที่แท้จริงของคุณ เพราะความจริงใจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาหาคุณ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังไม่ให้ความใจร้อนหรือความอยากได้เร็วมาบดบังการตัดสินใจ การรีบร้อนในเรื่องความรัก อาจจะทำให้คุณพลาดไปเสียการรู้จักคนคนนั้นในแง่ลึกๆที่แท้จริง ใช้เวลาในการค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจกัน เพราะความรักที่แท้จริง ต้องใช้เวลาในการเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและความเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะลึกซึ้งมากขึ้น ดุจรากไม้ที่หยั่งลงไปในดินอย่างแข็งแกร่ง คุณและคู่ของคุณจะพบว่าพวกคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาท้าทายได้ และทำให้ความรักของพวกคุณแข็งแกร่งมากขึ้น การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในเดือนนี้ คุณและคู่ชีวิตคุณใช้เวลาในการพูดคุยกันมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในเรื่องในชีวิตประจำวัน แต่รวมถึงความฝัน ความคาดหวัง และแผนการในอนาคตด้วย การวางแผนร่วมกันสำหรับอนาคต เช่น การเดินทางไปท่องเที่ยว การย้ายบ้าน หรือแม้กระทั่งการวางแผนครอบครัว จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องความหึงหวง หรือความไม่ไว้วางใจที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน ซึ่งอาจจะมาจากการเข้าใจผิดหรือข่าวลือบางอย่าง ความไว้ใจและการให้อิสระแก่กันและกัน จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยราบรื่น สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะแต่งงาน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการหารือเรื่องรายละเอียดต่างๆ และการตัดสินใจร่วมกัน ดวงดาวส่งเสริมให้การตัดสินใจใหญ่ ๆ ในเรื่องความรักมีผลลัพธ์ที่ดี สรุปภาพรวม การเริ่มต้นบทใหม่แห่งความสำเร็จ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเหมือนการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ล้วนมีพลังงานบวกที่จะผลักดันให้คุณเดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ความอดทน ความมุ่งมั่น และความจริงใจที่เป็นจุดเด่นของชาวราศีกรกฎ จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากพลังงานดีๆ ในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่ จงเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆ และอย่าลืมที่จะขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เพราะความกตัญญูจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาอีกมากมาย การเดินทางในเดือนนี้จะเป็นการเดินทางที่นำไปสู่จุดหมายที่คุณใฝ่ฝันมานาน และแม้ว่าเส้นทางอาจจะไม่ได้เรียบง่ายเสมอไป แต่ทุกก้าวที่คุณเดินจะนำคุณไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน